มันไปเปิด อ่า มันหยิบอาเลนมาทำไมก็ไม่รู้ ผมไปแบบ ผมปล่อยผมปล่อยซึมอ่ะกูไม่ช่วยด้วย ปล่อยซึมอ่ะกูบอกเลย กูไม่ช่วยเลยกูปล่อยซึมอ่ะ ผมว่าข้างบนแม่งจะแตกยาวดิ เทลเราเทลออกมาเราเทลออกมา มาช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยสวยครับไฮเตะสวยครับ อืม ตาเอ อืม <laughs> ตัวถ้ามันได้ดักตัวมันจะโหดมากเลยนะเพื่อน อืมเงี้ยเลยในอนาคต สวัสดีครับที่นี่กับผมเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming อ่าวันนี้เรามาอยู่กับ เลนกลางกันบ้างดีกว่านะเพื่อนเนาะเรามาอยู่กับ Veera เลนกลางนะครับ อ่ามึงลงไปล่างเลยมึงมึงไปเลน off เลยไอเวนมึงมาแย่งตำแหน่งกู กูกด off แท้ๆ น่ะรีบรีบแทนที่จะดักก่อน อ่าตอนนี้หน้าดาผมก็เลือกเลน off มาแล้วเพื่อนแต่สรุปไอคนที่เขาจะเล่น mage ไอไอเจียวเนี่ยไอเจียวเนี่ยมันไปเปิดอ่ามันหยิบอาเลนมาทำไมก็ไม่รู้ ผมไปแบบ ผมปล่อยผมปล่อยซึมอ่ะกูไม่ช่วยด้วย ปล่อยซึมอ่ะกูบอกเลย กูไม่ช่วยเลยกูปล่อยซึมอ่ะ แต่นี่จะวิ่งไปเลน off เลย โอ้ แย่งตำแหน่งกูไม่พอ อ่าเราเจอกับลอเรียลนะเพื่อนเขาเอา Purify มานะ อาคอร์ดมาแล้ว อืม ลงไปล่างดีกว่า อาเลนเขาจะไม่ขึ้นไปบนจริงเหรอวะ มายืนนี้มันตัวมันแพ้ลอเรียวมากเลยนะในลอเล่นไอ้ไอ้อาเลนเนี่ย ผมขึ้นไปรับคลิปก่อน ตาย อาเลนกูตาย ย้อนอีกแล้ว ว้าว <laughs> อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นคอนเทนต์ไปแล้วเพื่อนเนาะ จุบไปก่อนจุบไปก่อนจุบไปก่อนอะไรไม่รู้จุบไปก่อน ไปเรียนเรื่องสี่โอ้มันถุงปลา มันถุงปลาโอ้ อืม ผมเอา passive ไอ้ลด cooldown แชนเจอร์มาแล้วเพื่อนๆแล้วไม่มีคนไปเลน dark จริงเหรอวะ โอเคแต่เมื่อกี้มันก็ไม่ได้อะไรป่าแล้วเนาะนี่จุ๊บไปก่อนนะมันไส้ มันต้องมายัดเราในป้อมแน่ๆ เอาให้อาเรนรับเลย เออ ดีดีกว่า ออก โอเลเอามาอ่านโอเลลี่ป่ะเออโอเลลี่เนาะออกโอเลลี่เสร็จปุ๊บ อ่านครเอาฟ้าเฉย ฟ้าไปแล้วอย่างนี้ต้องไปฟ้ามัน โหมันเอาหมดเลยเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นไปกันบนวะเลน <laughs> บนนี่โคตรฟรีเลยนะเนี่ย อ่านครฟรีด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะ <laughs> ว่าจะเกิดยังไง อาเลนเรา อืมสวยครับแล้วก็ขึ้นไปการบนได้ละครับ หัวใจเรากดยัดยัดไว้ก่อนได้นะเพื่อนๆเออ เอาไว้เจอสิ่งที่ไม่คาดคิด ผมจะไม่ค่อยเติมล่างนะเนี่ยเพราะผมต้องมารับ wave อะ ผมเป็นพวกไม่ค่อยชอบปล่อย wave เท่าไหร่นะ อาเลนระวังนะเพื่อน ไม่มีคนดูบนอ่ะ อ่า อย่าเดม โอ้ผมว่าข้างบนแม่งจะแตกยาวดิ โอเคเราเที่ยวออกมาเราเที่ยวออกมา มาช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยสวยครับไฮเตะสวยครับ อืม อ่าผมต้องรีบไป เอ๊ะเอ๊ะรับรับ อืม โอ้ยซิกแซกซิกแซกซิกแซกอยากได้มากต้องซิกแซกสวยครับสวยครับไฮเตะสวยสวยเออไม่เป็นไร ยังได้อยู่ได้อยู่แหละไอตัวเนี้ยอะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้นี่ยังไงเนี่ย เออกินดีแพ้กูก็ลงไงกินกินดีแพ้กูก็ลง อ่าป้อมบนกูไปแล้ว <laughs> เออได้คอนเทนต์แล้ววันเนี้ย ได้กลางว่าเพื่อนแต่ผมไปทำไมมึงไม่เดินมาทางนี้ เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่เบาๆก่อนแค่เบาๆแค่เบาๆ ข้างล่างกูยาวแล้ว น้องกันกลางว่ะเออ อืออืออืออเลนอเลนอเลนเองสวยครับเพื่อนสวยครับ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โอ้ โอ้เวเลสเวเลสรอรอมันย่ำใครสักคน เออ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  โอ้โห ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า เวเลสมันคงไม่มาล้วงเราถึงนี่แล้วมั้งเนี่ย โอ้เกมนี้ดูยับเยินนะเนี่ย อาเลนเขาไม่ขึ้นไปบนเลยเนาะ ไม่เป็นไรเราก็เล่นตามแบบฉบับของเราไปเรื่อยๆนะฮะ อาจารย์เอตัวเองน่าเช็คพุ่มเป็นคนนึง ไม่เอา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  เห็นมันมีข้างหลังอยู่แวบๆเดินเองเลยเดินเองเลยนี่มีเทลอยู่เห็นไหมบอกแล้วมันมีข้างหลังอยู่แวบๆอ้าว เดี๋ยวแทงได้ไหมอะเบิร์ดจะไม่ตาย เทลเทลเทลเองแหลม เอ๊ะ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  อืม กด ulti ไปก่อนอะไรไม่รู้กด ulti ไปก่อน โอ้โห โอ้โห <laughs> คุ้มไหมเนี่ยเสียสามได้หนึ่ง สวยจึ๊กจึ๊กจึ๊กเอ้า เอ้ย skill เองต้องอ่า อย่าเคลื่อนที่นะเองเคลื่อนที่ skill มันเสียเอ้ย skill มันยกเลิก อือหือมีใครมีตัดเลือดบ้างอย่างวะเนี่ยอ่ะหมิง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 เองแรงมากหมิงเออแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นหมิงเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆ เออ เฮียเดมเฮียเดมเดี๋ยวต้องออกแข่งด้วยเนี่ย ยังไม่ค่อยได้ล้วงเทลเทลยังไม่ตายเลยนะ แต่ป้อมกลางก็เสียไปแล้วอ่ะ อืม <laughs> อย่างวะ ก็เป็นอีก หนึ่งวันนะเออเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเออว่าในหนึ่งวันในการเล่น RoV เราต้องเจออะไรบ้างนะครับอย่างเมื่อวานก็ toxic and วัยรุ่นหัวร้อน แต่วันนี้ก็ อะไรอะ วัยรุ่น วัยรุ่นมัวเลน อืม อ่ะเขาก็เห็นแล้วนะนะ ยังวะ เวเลสย่ำบึ้มอ้าวไม่ย่ำ อืม อืมไม่เอา อืมไม่ทันไม่น่าเดินเข้ามาอีกหน่อยอ้าวเวเลสอตินะ <laughs> กูยังเบิร์ดเทลไม่ตายเลยฮัลโหล <laughs> กูยังเบิร์ดเทลไม่ตายเลยอะไรวะ คีบนคีบนคีบน สวยเอาอ่ะเออตอนนี้ถือว่าเราทำดีเพราะเราเอาเทลออกจากไฟได้เนาะแหม เอ้ยแล้วไปประกูนี่ไฟนี้ไม่ได้นะพวกมึงอ่ะ <laughs> ยังไงหล่อเท่ ดีแหละดีแหละดีดีกว่า อย่าเดม บูมติ๊กปุกกี้มาร์กออกปุกกี้มาร์กก่อนนะแล้วค่อยออกโอบนะแล้วไอ้ดูดเลือดนี่ไม่ขึ้นหรอกวิล่ากระดูดเลือดผมว่าน่าจะไปกันไม่ได้มั้ง เนาะ นะกลับมาออกบูมติ๊กก่อน เพื่อนน่าไปเอาดาร์กนะเพื่อนแปดนาทีอ่ะมันจะได้ดันง่ายหน่อย แต่เอ อืม <laughs> เริ่มแรงแล้ว ผมต้องรอดักเทลผมอยากได้เทลอนาสมาก น่าจะอ้อมนะผมว่าเทลน่าจะอ้อม วิล่าตัวถ้ามันได้ดักตัวมันจะโหดมากเลยนะเพื่อน อืมเงี้ยเลยในอนาคต นี่ผมจะไปเอาเทลนะเทลยืนไกลมากเลยว่ะ เออเขายืนตำแหน่งดีอยู่นะเทลเนี่ย ยืนในเหลี่ยมที่ตัวล้วงเราล้วงเข้าไม่ถึงจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเราต้องเข้าไปล้วงหรอกแต่แต่ตัวก็ต้องเป็นเรา ดูไปก่อนดูไปก่อน ให้มันเจ็บไปก่อน เทล เทลสวยเทลก่อนเทลก่อนกูไปแล้ว สวย เวเลสเวเลสต่อเวเลสช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนจุ๊บอ่าสวยครับไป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  มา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  อ่า เรารอนะคอสซ้อนนะ เรารอเรารอเราต้องเล่นรอ จุ๊บ อึ๊บอึ๊บจบ ไปแล้วไปแล้วช่วยด้วยอิโนสุเกะไปแล้วช่วยฮายาเตะด้วยกูไปแล้ว จุ๊บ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 สวยไปครับด้านกลางครับรีก่อนนะรีก่อนนะอ่าสวยสวยอ่า นาคอสชุดเดียวก็หายแล้วเนี่ยเทลชุดเดียวก็หายอ่าเราออกสปุกกี้มาร์คสปุกกี้มาร์คอ่าสปุกกี้มาร์คไปแล้วนะแล้วขึ้นอบเลยเอาไว้กันตัวเองก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยกูเป็นเป้านิ่งกูโดนเป็นเป้านิ่งแน่ไปทำเขาบ่อยๆเนี่ยมั่นใจ เพื่อนอะไรใจเย็นกำลังไปลูกก็ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้กลาง อืออือหมิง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 จ๋าหมิงจ๋าหมิงจ๋าออกก่อนหมิงหมิงหมิง ให้ skill ผม cooldown ก่อน อืมเออโอเคกูโดน shutdown เออชัวร์ว่าแล้วเดี๋ยว shutdown กู ป่วนป่วนมันป่วนมันเพื่อนป่วนมันอิโนะอิโนะตัวเองสู้ได้เออหูอย่างแรงอิโนสุเกะ ไฮยาเตะไฮยาเตะละลายแทงดูเลือด skill สองดูเลือด skill สองดูเลือด skill สองดูเลือดเดี๋ยวมึงหนีหันไปดูหันไปตีไปดูเลือดดูเลือดว่ากูดามไม่ทันเหรอบ้าปลาก็มี หันไปดูเลือดเพื่อนหันไปดูเลือด ไฮยาเตะละลายได้เองอ่ะ แล้วก็เวเลสเกิดโอ้เวเลสออกเอจิตกำลังเขาหน้ากำลังขึ้นของกันเวทแล้วเนาะ ถ้าเขาขึ้นทอยหรือไกอามาไอจีผมก็เริ่มชุดเดียวก็เบอร์เขาไม่ลงแล้วนะ แต่ถ้าเป็นพวกเทลกับนักคอร์ดอะยังไงก็ลง อ่ามามามาออกกันนิดนึงได้ไหมเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเช็คโดนด้วย อืมเกมมันทรงจังวะตานี้ ช่วงต้นเกมเราก็โดนหนักนะแต่ช่วง late game เราก็ขึ้นบ้านเขาไม่ได้วะทำไมวะไม่เข้าใจอ่ะ เราก็ได้เขาไปตั้งหลายไฟนะ เฮ้ย อ่า ulti แล้วอย่างนี้ไปจ้า <laughs> ulti แล้วอย่างนี้ไปจ้า เฮ้ยคลิปล่างอ่ะเพื่อนคลิปกลางด้วย คลิปเลนด้วยโอ้ยคลิปอะไรเยอะแยะไปหมด อ่าผมโหเมื่อกี้ผมจะฟิกเข้าเทลแล้วนะ อาเรนเองต้องออกไปรับให้ไฮยาเตะนะเว้ยเอาจริงๆเออเฮ้อ ไปดีกว่า อาเรนสู้ไปเพื่อน ผมงั้นสู้ไป ผมไปรับไฮยาเตะดีกว่าขอฟังไฮยาเตะดีกว่า เอาเพื่อนเพื่อนไป ช่วยอาเรนดีกว่า ทำไมอาเรนตีไม่เข้าอ่ะ อืมจะฟิกไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย จุ๊บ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  กูได้เทลแล้วกูไปแล้ว เออเออเออ damage พอพอ โอ้ลุงยูไปดีกว่า เลนทำไมมันทำอะไรไม่ได้แล้ววะตอนนี้ <laughs> นะ แม่ที่จะรับให้กูหน่อย ไปโดนแทงตีหนีแทงโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรเออ ว่าเขากลับบ้านไปรีไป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 อยู่ในอยู่ในบ่ออะไรนะเพื่อนเดี๋ยวพวกกูเล่นกันสี่คน <laughs> หยอกหยอก เอ่อไอ้นี้ก่อน Star of Snow อ่าเมื่อกี้ตอนนี้จังหวะเมื่อกี้ที่ผมตายผมได้อบยังวะ ใช่ไหม มันไม่มีคน split lane นะเพื่อนตอนนี้ปัญหาคือเราไม่มีคน split lane ด้วยแล้วคีปมาเลยชนเพราะปกติผมเล่นเป็น offlane นะป่าที่ผมอยู่โอ้ยแหลมให้เขาทุบแล้วตอนนี้ถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าเกมตามเราก็ต้องเล่นกับเพื่อนนะเออแต่เกมนี้เราไม่ตามนะไม่ตามอ่ะยังไงก็ไม่ตามอ่ะ มันแค่พลาดช่วงต้นเกมเฉยๆใช่ไหม มันไม่มีคนทำล่างอ่ะตอนแรกผมก็จะไปผมมาเล่นกับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตานี้กูจะ report มึงด้วย <laughs> กูจะ report มึงด้วย อ้าวอ้าวเซอร์ไพรส์ดิจ้าอย่างงี้ <laughs> เซอร์ไพรส์ดิจ้าอย่างงี้ <laughs> จุ๊บ จุ๊บ ยิงเทียวหน่อยยิงเทียวหน่อย สวยสวยยิงป้อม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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน แม่ไปเอา dark ไปเอาอะไรกันไหมเพื่อนไปเอาไปเอา dark ไหมไปเอา dark ไหมหรือไม่เอาจะจบเหรอ เอาไหม ไม่เอาไหมเออไม่เอาก็ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาล้ากูด้วยกูทำ damage ไปตั้งเยอะ อืมกูไม่กลับกูไม่กลับกูไม่กลับก็ช่วยกูด้วยกูไม่กลับ ไอ้เตะอีกไว้เพื่อนเอ็งใครได้เอ็งใครได้ ดูอ้าว เวรกรรม เอาป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน นาคอสเกิดนะเพื่อนนาคอสเกิดนะ ผมรอซ้อนอ่ะ อืมอืม อือผมตอนได้ผมผมมั่นใจ รอเรียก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 จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ขอบคุณครับอายาเตะขอบคุณครับ แล้วไปเลยเกิดตายคู่เลยนะเว้ย กูยืนห่างๆอ่ะ อืมอืมอืมกูมันนี่กูตายกูแรกกูใส่สละเออ โอ้ฝ่ายนี้ผมไฮยาเตะยืนกันโคตรนาน <laughs> กูกูรอดกันได้ยังไง อ่าเอาเลยครับยังไงบ้างครับเพื่อนสำหรับเจ้า Veera เลนกลางเออลิ้นไปแล้ววะ จะพูด Veera offlane เนาะเพราะผมเลือกอ่ะหน้าดาผมกด offlane ได้ก่อนเออแต่ผมเป็นคนเปิด pick คนสุดท้ายอ่ะเลือกตัวคนที่ห้า ไอคนที่สี่มันเป็นเลนกลางเขาหยิบอเลนมาผมก็เออผมคิดไว้แล้วแหละว่าเขาเปิดว่าฉันจะเล่นอเลนผมก็เลยฮะเอาวะกูว่ากูได้เล่น mage แน่เลยอ่ะโอเคแล้วไปกูได้เล่น mage เอาเลยครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนสับอ่า Veera เลนกลางอ่ะที่จริงตัวมัน ตัวมัน อ่าผมก็ไม่รู้อ่ะนะอ่าตัวมันโหดแค่ไหนแต่ผมเล่น mage อะผมจะเล่นเป็นอยู่ไม่กี่ตัวหรอกก็มีคิกซี่มีพวก Veera ลิเอน่าเออเนาะแล้วก็ตัวที่ผมเล่นเป็นเนาะส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้เล่น mage ด้วยแหละอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูกันให้หายเบื่อบางก็ปกติเจอหน้า off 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 <laughs> หน้าป่าอย่างเงี้ยเออ เอาละครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนทำให้ช่องเราประกาศมองเห็นได้มากขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you.